สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ รอบที่ผ่านมาเราได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่ของค่ายจีนไปประมาณ 2 ค่ายนะฮะ ค่ายแรกก็คือเป็นแบตเตอรี่จาก Zeekr 7X ที่เขาบอกว่าเขาสามารถชาร์จได้ที่ 10 นาทีนะฮะ แล้วก็ระยะทางโดยประมาณเขาก็จะวิ่งได้ประมาณ 609 กิโลนะฮะ แล้วก็ล่าสุดนะครับกับแบตเตอรี่ S-Volt แบตเตอรี่นะฮะของค่ายบริษัทย่อยของ Great Wall Motor เขาก็บอกว่าสามารถทำเวลาได้ถึง 8.5 นาทีนะฮะ แล้วก็วิ่งได้ประมาณ 550 กิโลด้วยกันนะฮะ ก็นับว่าเข้ามาใกล้เกี่ยวกับแบตเตอรี่ Solid State มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะของค่ายญี่ปุ่นที่เรียกว่าเงียบหายไปนานเลยนะฮะสำหรับข่าวคราวในประเทศญี่ปุ่น แต่มาในวันนี้นะฮะเราจะมาอัปเดตรายละเอียดเกี่ยวกับแบตเตอรี่ของค่ายญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับทางญี่ปุ่นได้พัฒนาแบตเตอรี่ EV แต่ว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยน่าสนใจอย่างหนึ่งนะฮะเขาบอกว่า EV ของค่ายญี่ปุ่นตรงนี้ ทนไฟนะฮะแล้วก็ทนความร้อนเพื่อความปลอดภัย ความหนาแน่นของพลังงานและอื่นๆนะฮะเขาบอกว่าเป็นทีมออกแบบแบตเตอรี่ซิลิคอนและอิเล็กโทรด NCM 811 โดยใช้อิเล็กโทรไลต์ที่ไม่ติดไฟ เพื่อความเข้ากันได้และประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะฮะ ทางญี่ปุ่นเขาเคลมว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยไม่ติดไฟและทนความร้อนนะฮะมากกว่าลิเธียมไอออนนะครับ ข่าวตรงนี้ก็อัปเดตวันที่ 13 มกราที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ญี่ปุ่นได้พัฒนาแบตเตอรี่ EV ที่ทนไฟนะฮะ จากหลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่เราจะเห็นได้ว่าทางประเทศจีนเขาทำลิเธียมไอออนนะฮะ แล้วก็อยู่ดีๆ ก็มีการเกิดเหตุระเบิดขึ้นมาอะไรพวกนี้นะฮะ หรือว่าไฟไหม้ ก็อาจจะเกิดจากของเหลวเนี่ยมันเกิดการ thermal runaway แล้วก็มีการขยายตัวของของเหลวด้านในทำให้เกิดการระเบิดขึ้นนะฮะจากที่เราเห็นหลาย ๆ คลิปในประเทศจีนนะ แต่ว่าทางญี่ปุ่นเขาได้พัฒนาแบตเตอรี่ EV เขาบอกว่าทนไฟเพื่อเพิ่มความปลอดภัย แต่ว่าความหนาแน่นของพลังงานและอื่น ๆ แบตเตอรี่ที่มีค่าการนำไอออนที่สูงขึ้น ประสิทธิภาพในการชาร์จที่ดีขึ้น และมีความปลอดภัยที่ดีกว่า LIB ทั่วไปนะฮะหรือว่าลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ทีมนักวิจัยของญี่ปุ่นได้สร้างแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบกึ่ง solid state นะฮะ ทางนักวิจัยชุดนี้เนี่ยเขาได้พัฒนาแบตเตอรี่กึ่ง solid state นะฮะคล้ายๆกับค่าย MG นะหรือว่า SAIC ที่กำลังจะออกมาในปีนี้เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าคุณสมบัติของตัวนี้เนี่ยคือมันไม่ติดไฟเลย ซึ่งเอาชนะข้อเสียของแบตเตอรี่ดั้งเดิมแบบลิเธียมไอออนได้นั่นเองนะครับ นวัตกรรมดังกล่าวได้รับการพัฒนาโดยนักวิทยาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยดูชิชาและ TDK Corporation โดยผสมผสานอิเล็กโทรไลต์แบบของเหลว และแบบของแข็งเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความทนทานนะฮะจากปกติเนี่ยถ้าเป็นแบตเตอรี่ solid state ก็จะเป็นแต่ของแข็งนะฮะหรือว่าถ้าเป็นลิเธียมไอออนด้านในก็จะเป็นของเหลว แต่ตรงนี้เขาบอกว่ามีทั้งของเหลวและของแข็งเนี่ยผสมกันนะครับ การเพิ่มความหนาแน่นของพลังงานและวัสดุ Active ที่เป็นอิเล็กโทรดบวกและลบมักจะทำให้ประสิทธิภาพและความปลอดภัยของวงจรนั้นลดลง แต่นวัตกรรมดังกล่าวล่าสุดของญี่ปุ่นนำเสนอโซลูชันที่สมดุลมากขึ้น ตามที่ทีมงานได้กล่าวไว้การออกแบบดังกล่าวนำเสนอโซลูชันที่ปลอดภัยและทนทานกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่ Solid State ทั้งหมด ในขณะที่ยังคงความหนาแน่นของพลังงานสูงไว้นะฮะเขาบอกว่าความปลอดภัยที่ได้รับการปรับปรุงและประสิทธิภาพการชาร์จ การปล่อยประจุแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของแบตเตอรี่แบบกึ่ง Solid State ในฐานะเทคโนโลยีในอนาคตอันใกล้ ทีมงานเขาได้กล่าวไว้นะฮะ โดยแบตเตอรี่นะฮะของญี่ปุ่นอันนี้มุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่เติบโตและสนับสนุนเทคโนโลยีที่ยั่งยืน การปรับปรุงความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือ ความหนาแน่นของพลังงาน ความสามารถในการรีไซเคิลและความเข้ากันได้กับสิ่งแวดล้อม ทางค่ายญี่ปุ่นก็ยังคงให้ความสำคัญ แม้ว่าอิเล็กโทรไลต์มันจะทำให้แบตเตอรี่แรงดันไฟฟ้าสูงได้ แต่ก็ต้องมีมาตรการด้านความปลอดภัยที่เข้มงวด อิเล็กโทรไลต์แบบของแข็ง เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า ซึ่งช่วยกระตุ้นความสนใจในแบตเตอรี่ solid state แบบทั้งหมดนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้เผชิญความท้าทายในการรักษา interface แบบของแข็งเนื่องจากการขยายตัวและการหดตัวของอิเล็กโทรดในระหว่างรอบชาร์จ หรือว่าการคายประจุ การแก้ไขปัญหานี้ต้องใช้วัสดุ interface ร่วม ที่มีความยืดหยุ่นไม่ติดไฟ และมีสภาพนำไอออนสูงนะฮะเขาก็ได้กล่าวว่าถ้าลำพังใช้แต่ของแข็งอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้ในระหว่างที่แบตเตอรี่เกิดการขยายตัวหรือว่าหดตัวของอิเล็กโทรดนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมีการใช้ interface ร่วมที่เป็นของเหลวเนี่ยเข้ามาผสมเนี่ยเขาบอกว่ามันก็จะมีความยืดหยุ่นแล้วก็ไม่ติดไฟ แล้วก็มีสภาพนำไอออนที่สูงขึ้นนะตรงนี้ นักวิจัยในญี่ปุ่นเขาได้พูดไว้นะครับ แล้วทางญี่ปุ่นเขายังบอกนะฮะว่ายิ่งไปกว่านั้นแม้ในอุณหภูมิที่สูงประมาณ 150 องศาเซลเซียสเลยนะฮะ โครงสร้างของแบตเตอรี่ NCM 811 ที่มีสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่สอดคล้องกันก็ยังแสดงให้เห็นถึงเสถียรภาพทางความร้อนที่เพิ่มขึ้นนะฮะ การเกิดความร้อนเพียงเล็กน้อย จากปฏิกิริยาข้างเคียงการทดสอบ ARC นะฮะเขาบอกว่าหลังจากที่การทดสอบอยู่ที่ 150 องศาเซลเซียสแล้วนะฮะ โครงสร้างของแบตเตอรี่ที่มีสารละลายอิเล็กโทรไลต์สอดคล้องกันเนี่ยก็ยังคงไม่มีปัญหานะฮะ แล้วก็เสถียรภาพของความร้อนก็ยังคงปกติอยู่นะฮะ เรียกว่าสร้างความปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจสำหรับคนที่อยากใช้แบตเตอรี่ของค่ายญี่ปุ่นเลยนะฮะ แต่ว่าตรงนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่า ค่ายญี่ปุ่นเนี่ยจะเสร็จกี่โมงนะฮะ ตรงนี้เราก็ต้องมาเอาใจช่วยกับค่ายญี่ปุ่นกันด้วยนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบกึ่ง solid state แบบใหม่นั้นประกอบด้วยอิเล็กโทรไลต์แบบของแข็งและของเหลวที่ไม่ติดไฟ แม้ว่าจะมีความก้าวหน้าแต่ความท้าทายก็ยังคงมีอยู่นะครับ เช่นการถ่ายโอนลิเธียมไอออนที่ช้า และการเสื่อมสภาพของ interface อันเนื่องมาจากปฏิสัมพันธ์ของวัสดุการปรับโครงสร้างตัวทำละลาย และการรวมของอิเล็กโทรไลต์ที่เหมาะสมแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการลดความต้านทานและปรับปรุงเสถียรภาพ ซึ่งช่วยทำให้แบตเตอรี่กึ่ง solid state นั้นประสบความสำเร็จในรุ่นถัดไปนะครับ แบตเตอรี่ solid state ช่วยเพิ่มความปลอดภัย แต่ต้องเผชิญความท้าทายในการถ่ายโอนลิเธียมไอออนและ interface ที่ขัดข้องนักวิจัยในญี่ปุ่นได้พัฒนาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบกึ่ง solid state ที่ไม่ติดไฟเพื่อแก้ปัญหานี้ โดยให้ความเสถียรและความปลอดภัย และประสิทธิภาพที่ดีขึ้น พร้อมทั้งเอาชนะข้อจำกัดของการออกแบบแบบเดิมนะฮะเรียกว่าเขาก็ได้ผสมผสานระหว่างของเหลวแล้วก็ของแข็งนะฮะความปลอดภัยของวัสดุด้านในที่ทำให้ไม่ติดไฟ แล้วก็เวลาเกิดการกระแทกหรือว่าการชาร์จไฟก็จะไม่ขัดข้องนะฮะเรียกว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยที่มาอัปเดตข่าวตรงนี้เขาก็เริ่มเข้าใกล้เกี่ยวกับทางด้านแบตเตอรี่ solid state มากขึ้นนะฮะแต่ว่านักวิจัยตรงนี้ทีมงานตรงนี้เขาบอกว่าเป็นทีมงานที่วิจัยเกี่ยวกับแบตเตอรี่กึ่ง solid state นะฮะเราก็ต้องตามกันดูต่อไปนะฮะว่าทางด้านค่ายญี่ปุ่นเนี่ยจะทำสำเร็จหรือไม่นะฮะถ้าเกิดอิงตามเจ้าแบตเตอรี่ solid state ของค่าย Toyota ที่เคยพูดไว้นะฮะก็จะสามารถชาร์จได้ที่ 5 นาทีแล้วก็วิ่งได้ 1,000 กิโลเมตรนะตรงนี้เราก็ต้องมาตามกันต่อไปนะว่าเจ้าแบตเตอรี่กึ่ง solid state เนี่ยจะสามารถทำแบบนั้นได้บ้างหรือไม่นะครับ โดยก็จะมีอีกค่ายหนึ่งนะฮะที่คิดค้นแบตเตอรี่กึ่ง solid state แล้วก็บอกว่าจะมาใช้ในครึ่งหลังของปีนี้แล้วนะฮะก็คือปี 2025 ตั้งแต่กลางปีลงไปก็จะมีแบตเตอรี่ของค่ายนี้ออกมาก็คือค่าย SAIC นะฮะโดยรถที่ชื่อว่า IML6 รุ่นที่ใช้แบตเตอรี่ Semi Solid State หรือว่าแบตเตอรี่กึ่ง Solid State นะขับขี่ได้ไกลสูงสุด 1,000 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC หรือมากกว่า 800 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP และสามารถชาร์จเพียง 12 นาที และวิ่งได้ไกลสุด 400 กิโลเมตร ด้วยแบตเตอรี่ความจุ 133 กิโลวัตต์นะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่ามีข้อแตกต่างพอสมควรกับเรื่องราวพัฒนาแบตเตอรี่ของค่ายญี่ปุ่นแล้วก็ค่ายจีนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ ค่ายจีนบอกว่าเขาพัฒนาเสร็จแล้ว แล้วก็หลังจากกลางปี 2025 เนี่ยเขาก็จะมาวางขายแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นค่ายญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังอยู่ในห้องทดลองอยู่เลยนะฮะ ก็ยังวิจัยกันอยู่ แล้วก็เพิ่งที่จะมาค้นพบเกี่ยวกับแบตเตอรี่กึ่ง solid state เองนะฮะ เราก็ต้องตามกันดูต่อไปนะว่าค่ายญี่ปุ่น หรือว่าค่ายจีนเนี่ยค่ายไหนจะสามารถทำแบตเตอรี่ solid state ได้สำเร็จก่อนกันนะฮะ ตรงนี้เราก็ต้องมาเอาใจช่วยทั้งสองค่ายเลยนะฮะ แต่ว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือค่ายจีนเนี่ยเขาผลิตแล้วเขาก็สามารถทำได้จริงพร้อมทั้งราคาไม่แพงด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นการบ้านที่เอาไปฝากเกี่ยวกับค่ายญี่ปุ่นทุกค่ายนะฮะที่จะมาแข่งกับค่ายจีนในเรื่องราวของแบตเตอรี่นะฮะว่าถ้าเกิดคุณทำราคาได้ไม่ได้ถูกกว่าค่ายจีน แล้วก็ ชาร์จก็เรียกว่าช้ากว่านะฮะตรงนี้ก็ต้องขอบอกเลยว่าค่ายญี่ปุ่นก็ยังต้องพ่ายแพ้กับค่ายจีนต่อไปนะฮะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับบทความตรงนี้บ้างนะฮะว่านักวิจัยในมหาวิทยาลัยชื่อดังเนี่ยเขาก็กำลังวิจัยแล้วเขาบอกว่าเขาพัฒนาเสร็จแล้วนะครับกับแบตเตอรี่กึ่ง solid state แต่ว่าก็ยังติดปัญหาแล้วก็วิจัยอีกเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าค่ายจีนเนี่ยเขาก็กำลังจะออก IML6 แล้วก็จะออกมาที่หลังกลางปีแล้วนะฮะเราก็ต้องตามกันดูต่อไปนะฮะว่าถ้าเกิดเจ้า IML6 เนี่ยออกมานะฮะแล้วจะสามารถทำอย่างที่พูดไว้ได้หรือไม่นะก็คือวิ่งได้ 1,000 กิโลเมตรหรือว่า 800 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นะฮะเราก็ต้องมาเอาใจช่วยกันทั้ง2ค่ายนะฮะทั้งค่ายจีนแล้วก็ค่ายญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งนะฮะก็คือค่ายจีนเนี่ยเวลาเขาพัฒนาอะไรออกมาก็ดูเหมือนว่าจะทำได้จริงสำเร็จจริงแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้นะฮะโดยที่ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเรามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ อัปเดตยานยนต์ทั่วโลกนะเราก็จะนำมาเสนอเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ